อ่ะพี่แป๊บไหนดูมุมสูงสิลูกตอนนี้บ้านเรา
โอ้
โอ้ยตอนนี้บ้านเราก็มาเป็นหลังใหญ่แล้วครับเพื่อนๆดูตอนนี้
ดูสิ
ใช่มีสองชั้น
ข้างบนยังไม่เสร็จเลย
สวัสดีครับมาพบกับเด็กตากลมอีกแล้วนะครับ
ตา ตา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 
วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม Roblox กันก่อนที่พวกเราจะไปเล่น
ตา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  ตาตา
map อะไรนะคะฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งกด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะวันนี้พี่แป๊บเราจะเข้าไปเล่น map อะไรกันครับ
บ้านสองผู้เล่น
อ๋อ map บ้านสองผู้เล่นเป็นยังไงเอ
สร้างบ้านสองคน่เลย
ย two player
อุ๊ย
สร้างบ้าน map สร้างบ้านนะครับเพื่อนๆอ๋อ
ปั๊บอยู่ไหนเนี่ย มาได้แล้ว
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
อยู่ไหน
นี่
โอเคเข้า map กันมาแล้วนะครับตอนนี้ปุ๊บปั๊บเดินตามพี่แป๊บอยู่อันนี้เรากำลังจะไปไหนครับพี่แป๊บ
ไม่รอแล้วนะ เราจะไปสร้างบ้านเหมือนคนนี้
อ๋อจะไปสร้างบ้านใช่ไหม
โอ๊ย
ดูคนนี้เป็นตัวอย่างพอสวย
Wow.
แล้วเราจะไปสร้างไงเราต้องไปหาที่ก่อนใช่ไหม
นี่ตรงนี้ตรงนี้หนูจะไปสร้างตรงนั้น
โอเคปุ๊บปั๊บเดินตามพี่แป๊บไปเลย
วิเราไปตรงนี้ไม่ได้เพราะเรือเพราะว่าเขาทำรั้วแล้วไม่งั้นเรากระโดดข้ามไม่ได้
อ๋อ
นี่
เขาทำรั้วไว้แล้วมีเจ้าของแล้ว
ไป เกือบ
มีผู้บุกรุกครับมีผู้บุกรุก มีผู้บุกรุกเออน่ะพี่แป๊บไปตรงนู้นแล้วรีบตามไปตามไปไหนน้องหันไปดูซิน้องเดินตามมาหรือเปล่า
หนูเป็นผู้บุกรุกเหรอ
อ๋อเนี่ยน้องตามมาอยู่
หลังนี้นะหลังนี้เพราะว่าหลังนู้นมันมีคนจองไปแล้วหนึ่งคนแต่ไม่รู้หาย
โอเค อ๋อมีคนจองพี่แป๊บรู้ได้ไงว่ามีคนจองอะลูก
เพราะว่ามันมีอันเดียวอย่างเงี้ยถ้ามันมีสองอันแปลว่ายังไม่มี
อ๋อ
nobody กับ nobody
Wow.
เป็นเพื่อนร่วมห้อง นี้ปุ๊บเป็นเจ้าของแล้ว
อันนี้น้องเป็นเพื่อน
เพื่อนร่วมใช่ไหมอ๋อมันจะขึ้นแล้วใช่ไหม แล้วตอนนี้เราต้องทำอะไรครับ
หนูช่วยพี่แป๊บได้น้องช่วยหนูได้
พี่แป๊บเห็นอะไร
อ๋อ
หนูกดอันนี้ได้
อ๋อซื้อ
หนูช่วย
ติ๋ง
เราต้องช่วยกันสร้างบ้านเพราะว่า
อ๋อ ช่วยกันสร้างบ้านเอาแล้วเราจะหาเงินจากไหนอะลูก
Wow.
นี่ไง
เราหาเงินจาก
พ่อพ่อ
เราไม่ใช่มาโดนมันนะให้เรากดที่มัน
อ๋
เราก็จะได้ตังค์
พ่อ
อค่ะลูก
จูนี่อะไรจะเพลงขนาด
เอออะไรจะแพงขนาดนั้น
กับอุ้ย
แล้วเราต้องรอเงินรอเงินขึ้นจากจากตู้จดหมายใช่ไหม
ยังไม่ทำพูดกับแผง
ตรงนี้อ่ะอ๋อ
โอ้หนูยังมีเงินเยอะอยู่เลยหนูจะรีบเก็บไปทำไม
เอา
เราก็ต้องรอให้เงินมันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมพี่แป๊บ
ใช่
ไม่มีวิธีอื่นในการหาเงินนะลูกแล้วตรงนี้มันมีอะไรบ้างไม่มีอะไร
พ่อบ้านยังไม่ถึงไหน
ไม่มีอะไร
อ๋อโอเค
แค่ทำให้เราเสียตังค์
ให้เราเสียตังค์เฉยๆถ้าเราอยากสร้างเร็วๆเราก็ต้องเสีย
เอ้ายังซื้อไม่ได้
Robux ใช่ไหม โอ้เราต้องรอเงิน
มันไม่มีหรอก
แล้วนี่คืออะไรแพนกวินอะไรอุปกรณ์แพนกวินอะไร
อุ้ย
ทำอะไรแพนกวินบิน
วาร์ปมามันอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็มาตรงนี้แล้วมันก็วาร์ปมาเลย
อ๋อแล้วมันช่วยอะไรเราได้เนี่ยมันจะช่วยอะไรเราได้เนี่ย
มันก็แค่มาอยู่ข้างๆนั่นแหละ
นี่ไงเพน
อ๋อ เพนกวิน ปึ๊บ
ใส่
น่ารักน่ารัก
ฮะโอ้
อ๋อเราก็ค่อยๆสร้างไปตามจำนวนเงินเนาะ
แต่น้องไม่ช่วยเลย น้องมีแต่ยืนดูอ่ะน้องไม่ทำอะไร
โอ้
นี่ไงน้องก็กำลังสร้างนี่ไงน้องสร้างไอ้นี่ขึ้นมาแล้ว น้องสร้างกำแพงขึ้นมาแล้ว เราก็สร้างไปเรื่อยๆแหละครับพ่ออยากรู้ว่าเงินมันจะขึ้นสูงกว่านี้ไหม เพราะ
มันขึ้นสูงได้แค่
เพราะว่าต่อไปมันก็จะเป็นในนี่เลยนะมันเป็นหมื่นเลยนะ
หนึ่ง พ่อ มันขึ้นสูงได้แค่
หนึ่งพันเนี่ยเหรอพันเจ็ดสิบห้า
หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า
โอ้
เอาปุ๊บปั๊บอุตส่าห์รอตั้งนาน ไม่รัก
ปุ๊บปั๊บขโมยไปใช่ไหม ตอนนี้ปุ๊บปั๊บเทพื้นห้องครัวแล้วนี่อ๋อนี่ไงเงินมันก็จะขึ้นเรื่อยๆลูกเงินมันขึ้นเรื่อยๆ อ๋อโอเค
แอบมาซื้อ
พอเราพอเราสร้างบ้านเริ่ม ใหญ่ขึ้นเงินก็จะโตตามขึ้นไปนะครับเพื่อนๆมันจะทำให้เรา เก็บเงินได้เยอะขึ้น
ฉันกินตามหนู
ขอเก็บเย่
อ้าวยังไม่นี่อะไรอ่ะ
เท่าไหร่
อุ้ยแสงตกใจอุ้ย
รอเงินก่อนนะ
มันมีเช้ามันมีดึกด้วยอ่ะ
ตอนนี้พี่แป๊บมีเก้า
Wow.
มี
เอ้า
ร้อย
แค่อัน
มาจากไหนเนี่ยคนเนี้ย
เอออันนี้ก็ได้ลูกอันนี้ได้อยู่ค่ะสร้างรั้วอ่าพี่ปุ๊บปั๊บสร้างรั้วแล้ว
เขามาจากไหนอ่ะ
เขามาสร้างของเราได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อเพราะบ้านเป็นของเราแล้วใช่ไหม
มันเป็นของเรา คนอื่นไม่มีสิทธิ์
คุณมาแอบอะไรตอน
อ๋อ
พ่อเพนกวินเต้น
แพนกวินเต้นแล้วเนาะ
คุณมาแอบอะไรตรงนี้ออกไป
มีคนเข้ามาแอบ <laughs> มีคนมาแอบบ้านเรา
พ่อหนูมีตังหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า
ไม่นะฉันไม่อยากไปด้วยกัน
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า
เราไปหาจุดเนี่ยเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งพันพื้นพื้นห้องพื้นห้อง ชึ้งอ่าเป็นพื้นสีขาว
พื้นห้องนั่งเล่น โถนิดเดียวเอง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
หูสระว่ายน้ำ
Wow.
เอ้าตั้งแต่แรกเราก็ไม่เห็นรั้วแค่นี้เอง
งั้นเราเราต้องรีบสร้างรั้วก่อนก็ได้พี่แป๊บรั้วมันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดเหรียญเราต้องไปสร้างรั้วให้ครบบ้านก่อน ปุ๊บปั๊บช่วยพี่แป๊บสร้างรั้วก่อนเลยเราต้องไปเดินริมริม
อ้าวตังหนูมีแค่นี้เอง
เออเราก็ไปหา ปุ๊บปั๊บรอก่อนรอตังค์เออ ไปเอาตังค์อีกตังค์หนูไม่พอ
อีกแล้ว
สร้างรั้วไปสร้างรั้ว
ขาดบาทเดียวเองบุบบับ
โอเคไปสร้างรั้ว
เอา เหลือหนูคนเดียวที่ต้องสร้างรั้วพอพี่แบบสร้างหนูสร้างรั้วได้แล้วนะ
ไปช่วยพี่แป๊บสร้างรั้วเร็ว
นี่หนูสร้างตัวนี้แล้ว
สี่หกเจ็ดสี่หกเจ็ด สี่หกเจ็ดนี่ไงนี่ไงเนี่ยเนี่ยปุ๊บปั๊บทางนี้ลูกนี่ไงรั้วนี่ไง
เอาแล้วมันไม่
นี่ไงจุดเนี้ยแดงๆนี่ไงลูก ตอนนี้พี่แป๊บยืนรอเงินอยู่นะครับ
ไม่ได้
ตอนนี้บ้านของเด็กๆก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
ไป
พอ
แล้วนะครับ
ถ้าเราอยาก
มีรั้วมีรั้วกั้นขึ้นมาแล้ว
สร้าง ปุ๊บปั๊บอย่าเพิ่งเก็บขอร้องขอร้อง
อยากสร้างอะไรคะลูก
ทำไม
พัน
เอ้าแล้วมาบอกอย่าเก็บ
<laughs> พันหนึ่งพันหนึ่ง เงินจะขึ้นช้าหน่อยใช่ไหมถ้าขึ้นเร็วมันก็จบไวไงบ้าน
ตัวแบ่งคืออะไรอะตัวแบ่ง
เราต้องไปหาบ้านราคาพันเหรียญนะจุดบ้านที่มันพันเหรียญบ้านไม่พอ
หนูอยากรอให้มันขึ้น
นี่นี่ไปสร้างรั้วสร้างรั้วก่อนเลย
ไอ้บูปั๊
ขาดหลังคา
บ ไม่หลับ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครเก็บก็เหมือนกันแหละลูกค้า นี่เก้าร้อยปุ๊บปั๊บต้องไปวิ่งหาเก้าร้อยลูก
เฮ้ยเก็บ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 
วิ่งหาเก้าร้อย
เก็บ เด เดเดเด
วิ่งวนไปเรื่อยๆใช่ไหม
พี่แป๊บเก็บให้ได้พันหกเจ็ดสิบนี่สิลูกจะได้มาทำ เฟรมหน้าต่าง ขาดอีกสามร้อย เออเนี่ยไปทำเฟรมหน้าต่างไว้แล้ว ปุ๊บปั๊บรอปุ๊บปั๊บรอ
หนูเหลือแค่สิบบาท
ชึบน่าขึ้นมาเป็นรูปแล้วเห็นไหม
Wow. เหลือสิบบาท
เออต่อไปก็พันเก้านี่ไงเก็บเงินพันเก้า
เย้
อืม อ่ะปุ๊บปั๊บ
หนูสร้างอะไรได้บ้างเนี่ย
ปุ๊บปั๊บใกล้ถึงพันเก้าแล้วนะงั้นก็สลับกัน ให้ปุ๊บปั๊บเก็บถึงพันเก้าก่อน โอเครอรอรออีกห้าร้อยลูก
หนูมันมีอะไรน้อยๆบ้างอ่ะ
มันไม่มีปุ๊บปั๊บพี่แป๊บลองไปเดินเนี่ยพันหนึ่งเออหนึ่งพันหนึ่งสลับกันต่อแถวต่อแถวต่อแถวค่ะ
หนึ่งพันหนึ่ง ได้นิดเดียว
ต่อแถวเราต้องต่อแถวเออต่อแถว
ต่อแถวแล้ว
รอ รอเจ้านายมาจ่ายเงินจ่ายเงินไปสร้างบ้าน <laughs> ตอนนี้เราเป็นคนงานคนงาน
นี่ชื่อเพื่อนหนูนะเจ้านาย
เหรอคะ เพื่อนปุ๊บปั๊บชื่อเจ้านายเหรอคะอ๋อเหรอชื่อเจ้านายเจ้านายหล่อไหมคะ
โอ้
อุ้ยพอพูดถึงผู้ชายไม่ได้เลยนะ เออ
เสร็จยัง
พี่แป๊บไหนพี่แป๊บอ่ะพี่แป๊บ
หนูขอรอหนึ่งพันก่อน
พี่แป๊บขอหนึ่งพัน
อืม
โอเค
ถึงแล้วกดไป
ไป ไปไปปุ๊บปั๊บรอคิวบ้างทีนี้ปุ๊บปั๊บรอ
ปะ ถ้าปุ๊บปั๊บรอคิวเหรอไม่ใช่
ปุ๊บปั๊บรอหนึ่งพัน
ประตูหน้าไม่เอาเหรอ
ประตูหน้าก็ต้องเอาสิลูก
พ่อตอนนี้ หนูต้องมารับเงินนะพ่อ
ได้ไหม
เหรอคะเดี๋ยวพี่แป๊บเอานี้ก่อนก็ได้อ่ะพี่แป๊บทำกำแพง
ดู ได้แล้ว
อ๋อได้ไหมได้ไหม
พ่อดูตังหนูก่อน
เอา
พ่อพ่อดูตัง
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ค่ะ นี่โอ้ได้ประตูหน้ามาแล้วเปิดปิดสวยงา
อ๋อ ต่อไปเอาโซฟา
ม
พ่อเป็นไร
อ่ะต่อแถวต่อแถวโซฟาเท่าไหร่ไปดูให้น้องสิ
กดได้ไหมอะ
เดี๋ยวให้น้องไปสร้างโซฟาอ๋อพัน
หนึ่งร้อยเก้าห้าบาท
พันเก้า พันเก้าห้า
หนึ่งร้อยเก้า
พันเก้าห้า
หนูขอเอาหนูเอาอันนี้ได้ไหม
อ่าพันแปดกำแพงโอเค
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
มาต่อแถว
ต่อแถวรอน้องน้องจะถึงพันเก้าแล้ว เราจะถึงพันเก้าแล้วอีกนิดนึง ตอนนี้พี่แป๊บ ดูพระจันทร์นอนดูพระจันทร์อยู่ใช่ไหม หนึ่งพันหนึ่งแล้ว
พ่อบนหัวหนูมีปลากำลังพ่นน้ำอยู่ด้วย
มีปลาพ่นน้ำด้วยใช่ไหมอ๋อ
หนูตลกหน้าปลา
อุ้ยมันโดนหน้าแล้ว
พ่อดูหน้าปลา
หน้าปลา งำงำสองพี่น้องนะครับช่วยกันสร้างบ้าน
มัน
แบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเข้ามาก็สร้างบ้านสร้างบ้านตามความฝันของตัวเอง
เร็วได้ไหม
Wow.
เร็วหน่อย
ยังไม่ถึง
โอ้ยหนูมีแค่หนึ่ง
ปุ๊บปั๊บรอเหรอไม่ใช่ปุ๊บปั๊บเก็บเหรอ
เราก็จะมาเก็บเราก็อาจจะมาเก็บเงินตรงตู้จดหมายเมื่อกี้
พ่อเอากำแพงได้ไหมที่หนูบอกไง
อุ้ยเพนกวิน
ใช่เอากำแพงก็ได้ลูก
กำแพง อุ้ย
เงินจะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับให้เราเก็บ
พ่อ พ่อถ้าเราทำแบบนี้เพนกวินของเรามันจะดิ้น
ค่ะลูก ก็หมุนตามใช่ไหมคะโอ
มัน้ดิ้นอ่ะ
ตอนนี้บ้านเริ่มเป็นรูปเป็นร่างใหญ่โตขึ้นมาแล้วครับ
พี่แป๊บ
อ่ะพี่แป๊บไหนดูมุมสูงสิลูกตอนนี้บ้านเรา
โอ้
โอ้ยตอนนี้บ้านเราก็มาเป็นหลังใหญ่แล้วครับเพื่อนๆดูตอนนี้
ดูสิ
Wow.
ใช่มีสองชั้น
ข้างบนยังไม่เสร็จเลย
ข้างในมีห้องครัวใช่ไหมมีสระน้ำไหมพี่แป๊บเราสร้างสระน้ำแล้วไปเดินไปดูซิ
แล้วก็
นี่นี่นี่
มีห้องนั่งเล่น
นี่ไง
เอ้ามีห้องนั่งเล่น ตอนนี้ก็เหลือหลังคานะครับเพราะว่าหลังคาเป็นของชิ้นใหญ่ที่แพงมากนะครับถ้าเราจะรอหลังคาน่าจะเล่นถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ ไหนพี่แป๊บไปดูซิสระน้ำเราเป็นยังไงโอ้มีโรงจอดรถมีโรงจอดรถ
นี่ไง สระน้ำพ่อนี่
นี่รถขับได้ด้วย
ครับ
ไงสระน้ำ
อ๋อไปดูสระ
ดูสิ
ว่ายได้
น้ำ
รถขับได้ด้วยรถขับ
เลย แล้วก็มีห้องนี้ด้วย
อ้าฉันชนะ
โอ้
ห้องน้ำ
ไหนสระน้ำพี่แป๊บไปดูสระน้ำสิ
นี่เลย
นี่เราก็มีสระน้ำข้างหลังบ้านเนาะ
นี่เลยแล้วก็มีห้อง
Wow.
อ๋อ
นี้
ห้องแต่งตัว
เป็นแบบ
ดูสิถ้าว่ายหนูเป็นแบบเนี้ยถ้าว่ายน้องแปลก
เออ
ถ้าว่าหนูเหมือนผู้หญิงเลยเนี่ยเนี่ยเหมือนผู้หญิงจ่ริงอะ
ใช ตอนนี้ไปเงินเต็มหรือยังไปดูเงินซิแล้วเดี๋ยวเราจะได้สร้างบ้านต่อ ไหนลองกดภาพมุมสูงสิพี่แป๊บมันเห็นภาพนี่โอ
แม่รอหนูด้วยแป๊บวิ่งเร็วอ่ะ
้ บ้านเราเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
แม่รอด้วย
Wow.
ตอนนี้พี่แป๊บอยู่ในบ้าน
เอ๊ะไปไหน
พี่แป๊บออกมาแล้ว
ๆมันเต็มแล้ว
โอ้
ทู
ไหนหันหลังสิลูกหันหลังดูบ้านเราสิ
เป็นไร
มุมสูงมุมสูงมุมสูงนี่หลังใหญ่มากเลยครับ
นี่
Wow.
สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเด็กๆขอตัวลาไปก่อนนะครับ
แล้วก็มีห้องนั่งเล่นด้วย
โอ้
นั่งเล่นอยู่
โอเควันนี้เด็กๆขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
แต่ยังไม่มีห้องน้ำยัง
บายบาย
เอออย่าลืมกด
อึไม่ได้
กด
กระดิ่งกด subscribe นะครับ
กดไลค์เดี๋ยวจะ
กดแชร์
ต่อไปจะต่อ อี พี สอง
โอ้ มี อี พี สองด้วยเหรอคะ
เรายังสร้างไม่เสร็จเลยไม่มีได้ไง
แต่เดี๋ยวเด็กๆขอไปสร้างบ้านกันต่อก่อนนะครับผมบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย